ชัยสุรินทร์เกษตรแปรรูปไทย อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย ผลิตภัณฑ์หลักน้ำกระเทียมดอง กระบวนการบรรจุน้ำกระเทียมดอง เริ่มจากกรอกน้ำกระเทียมดองใส่ถ้วย วางถ้วยลงบนเครื่องซีลฝา รอเครื่องซีลฝาถ้วยน้ำกระเทียมดอง เก็บถ้วยไปเรียงในลัง ขนลังไปส่งที่ห้องบรรจุ บรรจุถ้วยลงบนถาด หก ถ้วยต่อถาด และจัดเก็บเพื่อรอส่งให้ลูกค้า กระบวนการที่ต้องการปรับปรุง คือการขนลังไปส่งที่ห้องบรรจุ แนวทางการพัฒนาและนำเทคโนโลยีเกษตรอุตสาหกรรมอัจฉริยะไปประยุกต์ คือการออกแบบและพัฒนาระบบลำเลียงถ้วยน้ำกระเทียมดอง ผลที่คาดว่าจะได้รับจากการพัฒนา อุปกรณ์ลำเลียงถ้วยกระเทียมดองหนึ่งชุด สามารถเพิ่มอัตราการทำงาน หรือลดเวลาของกระบวนการบรรจุน้ำกระเทียมดองไม่น้อยกว่าร้อยละสามสิบ
ผมของผมเนี่ย ก็เลยมาเรียกว่ามาสร้างแบรนด์ได้เข้ามาเรียนรู้กับสู่อุตสาหกรรมของกระทรวงอุตสาหกรรมและหน่วยงานภาครัฐต่างๆไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมจังหวัดไม่ว่าจะเป็นของพัฒนาชุมชนอะไรเงี้ยแล้วก็มาสร้างแบรนด์โดยใช้ชื่อว่าเป็นชัยสุรินทร์กับแม่ริน แล้วก็มีแบรนด์อีกต่างๆมากมายเลยที่มาเกิดในรุ่นที่ผมนะ ที่เป็นแบรนด์สินค้าต่างๆเนี่ยก็คือเราก็ไปจดเป็นสิน ก็เรียกว่าเป็นอะไรเป็นทรัพย์สินทางปัญญา พอเป็นโลโก้เป็นอะไรต่างๆเนี่ย พอก็มีแปรรูปสินค้าที่เป็นหัวผักกาดมากขึ้น ว่าจะเป็นชิโก้หวานโอเค็ม ต่างฉายก็คือต่อยอดจากตัวผลิตภัณฑ์ที่เป็นหัวชิโก้หรือเป็นหัวผักกาด มาแปรรูปมากขึ้น
ขยาย
อ่าพอขยายมากขึ้นเสร็จปุ๊บนี่พอขยายมากขึ้นเสร็จปุ๊บมัน product พวกนี้มันจะมีเรื่องของน้ำเกลือที่เหลือระหว่างกระบวนการเยอะขึ้นผมก็มาพัฒนาต่อยอดโดยใช้โครงการไม่ว่าจะเป็นอาพุทธเอ่ย ของราชภัฏเอ่ยของมหาลัยต่างๆครับที่เป็นหน่วยงานที่เขาสนับสนุนเนี่ยมาต่อยอดไม่ว่าจะเป็นกระเทียมดองมะนาวดองขิงดองบ๊วยดอง จนปัจจุบันเนี่ยผมมีน้ำกระเทียมดองและมีตัวซอสแดง ที่เป็นซอสแดงเป็นซอสแป้งแดง
เย็นตาโฟ อ๋อ
อ่าซอสแดงนี่ก็จะเป็นพัฒนาต่อไปอีกเป็นซอสเย็นตาโฟ
ครับ
แล้วก็เป็นน้ำจิ้มสุกี้
อ่า
ทีนี้
ตอนนี้มันเรียกว่าอยู่ตัวหรือยังในในลักษณะของประสิทธิภาพการทำงานที่ว่ามันคงที่หรือว่ามันสามารถพัฒนาได้
พัฒนาไปเรื่อยต้องพัฒนาไปเรื่อยๆเรื่อย
เพราะว่าเทียบจาก สมมติว่าพี่ซื้อเครื่องเขาเขาจะบอกว่ากำลังการผลิตต่อชั่วโมงต่อวันเท่านี้
ใช่ครับ
แต่จริงๆอ่ะเราทำได้อยู่แค่สิบหกสิบเปอร์เซ็นต์อยู่อะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ อ่าอย่างยกตัวอย่างเครื่องถ้วยเนี่ยใช่ไหมครับ
ครับ
กำลังการผลิตต่อวันเนี่ย คือถ้าเดินหมายความว่าแปดชั่วโมงใช่ไหมครับเซตเครื่องประมาณสองสามชั่วโมง
อ่าเสร็จแล้ว
set up แล้วก็เก็บงานอีกก็ประมาณว่าเดินห้าชั่วโมงเนี่ยก็ได้ประมาณห้าพันถ้วยต่อวัน อ่าแต่ว่าที่บอกว่าต้องมีเวลา set up เพราะว่ามันไม่เหมือนน้ำมันต้องเช็ดทำความสะอาดให้ดีเลย เพื่อให้มันเดินได้ได้เดินเดือนได้ได้วันหนึ่งต้องห้าพัน ได้ห้าวันหนึ่งห้าพันผมเดินสี่ตัวผมก็เดินอาทิตย์นึงแค่สี่วันแล้วก็ต้องหยุดไปอีก ประมาณอีกสองวัน อ่าหรือสามวัน